สบายดี e. พ่อแม่พี่น้องฟังเราฟังไทยและทางต่างประเทศวันสุขสุคนเด้อมื้อนี้สาวซุกาเดินทางกลับมาจากทัแขกแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องย็มซีเพื่อนกะถามว่ามื้อได้ชกลับจากทัแขกเพื่อนว่าสาวสุกกลับมาฮอดบ้านไปเที่ยวพอยแล้วเด้อพี่น้องมาฮอดว่างตอนใบแล้วก็พักผ่อนหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็มาถ่ายคลิปเลยพี่น้อง โบอยู่บ้านลายมือฟ้าต๊อมัชิดาธรรมชาติเฮาพี่น้องสุกเต็มต้นเลยเหลืองเออ้ออยู่นี่นี่อุ้ยล่นอันนี้เฮาจะเก็บใบให้ไก่เฮานำได้นี่มันเน่าแวนะปกติจะมีนกมากินพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยังบบเห็นมีนกเนาะบ้าหลายขนาดเลย <ฮะ S 2> โอ้ฝนห่ำและเน่าเนาะเน,น,น่าเสีย ไปไปให้ไก่เฮาไก่เฮามักตอดปลาหนุ่มน,น้อยมาเปิงทักสิอันนี้ก็เน่าวเนี่ยซ้ำนี่อันนี้โบน่าวพี่น้องโบน่าวปันได้เบาหนาวจดีดะเน่าวหน่อยหนึ่งเสียดายเนาะ อนนี้เวลาเพ่นเป็นนะ่ะเป็นดกดก,ดกพี่น้องเข้าหากินจนบเบิด์ุฝนได้เก็บแบ่งให้แบให้ใกล้ให้งัวน้ำเนี่ยทงัทงเทงิงพูดเดยวสิมแม่นเอาลงมาซีมบ่หวานบอมักอันดีดายามฝนฝนทำแต่เก้าเพิ่นเป็นหน้าแรงหวานน้อยเนาะหวานขนาดเลยอันนี้หน้าฝนู้นน องามพี่น้องเอฟซีเพื่อนว่าสาวซุปกัับจากฝั่งไทยและแบบคือว่ามีน้ำมีนวลขึ้นเนาะเพื่อนว่าแม่นบนองน้อยใครก็เก่าพี่น้องต่อส,สู้ค่ะดีใจแท้ดีใจว่าเนาะที่พี่น้องเอฟซีทวงว่าตุ้ยค่ะมันเป็นอีอย่างที่แบบว่าหน้าภูมิใจหรือถ้าว่าตัวเองที่ตุ้ยเพราะว่าเกิดมากค่ะ บเคยได้ตุยพี่ดีงามคือหมูเลยเกิดมากับผมผมแห่งเนาะแล้วเขตไปอยู่ฝั่งไทยสาวซุกไปอยู่ประมาณสองอาทิตย์เนาะอย่างก็มีหลายอย่างของกินอยู่ทางฝั่งไทยเนาะแบบมันสะดวกสบายเบื่อถูกอ่านพี่น้องของอยูเซเว่นอย่างกะหาบาทสิบบาทสาวบาทกะมีขนมปังอย่างฟามีแต่ของมีแต่แซฟสาวซุกกะกินพี่น้องเลยมีแต่อาหารถึกใจเนาะมาแล้วกันน้ำหนักก็ขึ้นอีรีได้ ไปติ๊ดเบิ่งสาสุกงงวะน้ำนักเขาเม่นบ่ขื่นหรือว่าสิ่งนี้มันอ่อนบ่หรือว่าจังใดฮะน่ะแต่เขาเบิ่งตัวเองคือว่าการยังจจอยู่คือเก่าแต่พี่น้องมิชีเบิ่งคือว่ามีน้ำมีนวลขึ้นน้อยหนึ่งผิวกระใสคือว่าผิวโปรไซจึงได้อาบน้ำปลาป่าเนาะปลาป่าผัดมีอันคอรีนอันคอรีนมันกาชีแบบกลิ่นขิววน้อยนึงเนาะเพิ่นขาเสื้อลายน้ำก็ค่อนข้างสะอาดก็คืออาบน้ำอยู่บ้านสาวซุกได้ น้ำบาดาลมันจะมีอันหินปูนเนาะเวลาใดไว้โดนหินปูนิลอยขึ้นมาอันนาอาบน้ำบ้านตัวเองอะหินปูนฉิกเกาะแน่เนาะไปะอยู่ฟังไทยมาแหละผิวใสขึ้นน้อยนึงถ้าไปอยู่โดนเจ้าว่าฉิตุ้ยแบบอืะพี่เนาะอยากไปอยู่จักเดือนหนึ่งเนี่ยอยากตุ้ยขึ้นอีกกว่านี้จังหน่อยเพราะว่าความสูงของสาวซุกนี่น้ำหนักมันต้องอยู่ประมาณที่ห0สิกิโลพี่นอ้องมันจึงพอดีเนาะตอนนี้ประมาณ47เจดกิโลได้พี่นอ้อง คืออยู่ว่าคน47กิโลน้อ,นอยคือวะดีใจดีใจที่ตัวเองตุ้ยขึ้นน้อยหนึ่งเฮ้ยจะง่อยกับน,น้ำนักลงคือเก่าล่ะกลับมาอยู่บ้านเฮดเวียกเมนมาชิดาต่อไปว่าลายลีพีน่นอ้องเลยมาชิดาเขานกมาถินประจัาส่วนนี้นกกระจิบไลยหลาย พี่น้องคือเมื่อน,นี้เนาะสาวซุขกะมีเรื่องอยากจะมาเล่าหรือว่าแชร์ประสบการณ์เป็นอันคติเตือนใจเนาะแบบสาวซุปเดินทางกับมีเรื่องราวเกิดขึ้นพี่น้องเกิดขึ้นแล้วกะแบบตัวเองกะบ,บ่นแน่ใจแล้วกะยังแบบ่ฮูหอีหอย่างที่ว่าแน่ซัดก็เลยบ่ได้เราให้ไผฟพังเลยมาบ้านกันเนาะ ตอนนี้สาวซุกะเคลียเรื่องไปที่เรียบร้อยแล้วก็เลยชิมาเล่าเป็นคติเตือนใจเนาะป้าเฮาจะไปนั่งเล่าอยู่อัน,นตูบดีกว่าพี่น้องก่อนอื่นสาวซุกะชิคอซิมมาชิดาก่อนเน,ะนาะหวานรสชาติเป็นจริงได้หวานแซบอยู่บอ,อมาชิดาเฮากับประมาณนี้เลยปกติอันมีหน่วยใหญ่กว่านี้ด้หน่วยสับปันก็มีเนาะยามแรงยามฝนพัด เห็นหน่วยแบบบัใหญ่เป็นไรแบ่งไปเผื่อไก่นะ้งไก่เขามาักิกกินขอ,อซิมมือก่อนออกรอบแซ่บอยู่ แต่ว่าโบแซบซัมมาสิดาานาแรงมาสิดาานาแรงเพิ่นจะมีรสชาติที่ว่าหวานๆพี่น้องอันนี้มาสิดาานาฝนเนาะฝนห้ามเพิ่นก็จะมีรสชาติแบบบหวานแหง้งแซ่บดมาสิดาปลอดสารพิษพี่น้องคักๆยังบ้ากหลายเนี่ยฮะเต็มต้นเลยพี่น้องเดี๋ยวฮอชิมาเข่าเรื่องเหล่าให้พี่น้องเอฟซีฟังเลย เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับสาวซุกเนาะสาวซุกกับโคิดว่าอันมันจะเกิดขึ้นนะพี่น้องเรื่องของเรื่องก็มีว่าคือสาวซุกนะเดินทางจากอันคิวรถเมย์อยู่ลักซี่เมื่อถ้าแค่แข่งขม,มวนกลับมาบ้านเนาะแม้บ้านนี้แล้วสาวซุกคือโทรศัพท์สองหน่วยพี่น้องสาวซุกมีโทรศัพท์อยู่สองหน่วยเนาะ เครองหนึ่งก็เป็นเครื่องที่พี่น้องเอฟซีเพื่อนนั้นซื้อให้เครื่องที่ว่าเสียนั่นแหละเป็นเครื่องที่พี่น้องเอฟซีเพื่อนซื้อให้เนาะเป็นเลดมี่พี่น้องราคาประมาณแปดพัน 8, นี่แหละแซว,วซุกเอาอีกเครื่องหนึ่งนะเอาใส่กระเป๋าผ้า้ใส่กระเป๋าผ้าแล้วกะมันเต็มบบานี้อีกเครื่องหนึ่งแหละสซวซุกว่าชีใส่ถุงส่งพี่น้องถุงส่งพันบบมีสิบพะนนะ ย่านแบบว่าโอ้มันชิต๊ก่ะเลยว่าไปยัดเข่ากระเป๋าเดินทางกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าสีอันเท่าๆน้ำเงิน่ะลยพี่น้องกระเป๋าที่สู้หิวไปทางฝั่งไทยเนี่ยพี่น้องก็น่าจะเห็นตัวนั้นแหละเอาป้อนล้วก็ลืมลืมว่าลืมคิดว่ามันชิเสียอนนาน่าเสใจแบบลืมว่าเฮามีของมีข่าในกระเป๋าเดินทางนั้นก็เลยว่าบาดเอาขึ้นไปใสบ่บอนเท้านั่ง สาวซุกข,ขึ้นรถเมย์ 2, สองซันเนาะพี่น้องแต่ซันลุ่มนะมันจะเป็นบ่อนเก็บของโดยเฉพาะเลยแล้วก็จะมีแอดลรถสองคนคนหนึ่งก็จะรอเก็บปีคนหนึ่งก็เฝ้าขคงงยี่ลุ่มแล้วก็ผู้โดยสารคือเป็นนางซันเทิงเนาะมือนั้นสาวซุกะมีถุงเครื่องแล้วก็มีกระเป๋าเดินทางเสื้อผ้าแหละแล้วก็มีกระแป้องอียงในกระเป๋านะนแหละพี่น้องแล้วก็เดินทางมาหอดบ้านเนาะ เดินทางมาหอดบ้านแล้วกันลงมาลงมาแล้วกันยังบ่หันได้ก,กวดเบิ่งทันทีได้เห็นว่าโทรศัพท์ยังบ่ในกระเป๋าเนาะจนคํำม,มาขำม,มาประมาณเจ็ดโมงแรงเจ็ดโมงแรงขำๆสาวสุกกะค้นเสื้อผ้าออกพี่น้องค้นเสื้อผ้าออกแล้วโทรศัพท์ในกระเป๋านะบบเห็นสาวสุกเลยงง,งงว่าเอ้าเอาไปจุกออกตอนไหนมันคือบ่เห็น หรือว่าเขาลืมยู่หมองไนบ่กะยังบมคิดว่ามันเสียนะพี่น้องบมคิดว่ามันหายเนาะก็ระบรนน่ยใจตื่นเศร้ามากกะหาอีกย่านว่าตัวเองหลงจกออกว่างแถวบ้านนะ่ะนะหาอีกก็่เห็นแลน้วบ้านนี้คิดออกว่าตัวเองได้เข้าระบบเฟซไว้ส่งเครื่องเลยก็เลยว่ามาเบิ่งอัน,นว่ามีคนเอาอันเฟซบุ๊กตัวนั้นนะ ข่าระบบจากเครื่องที่เสียนัน่นปนะ่อะน่ะเสาวุกกต่เลยอันกดเข่าไปเบิ่งที่อันอีเครื่องหนึ่งก็เห็นว่าเครื่องนั้นนะมีอันคนข่าระบ f เฟซบุ๊กเนาะก็เลยมั่นใจแล้วว่ะเอา้าโทรศรัพท์เขาเสียได้นี่เพราะว่าโทรศรัพท์สาซุกเสียวันที่สิบเจ็ดและมีคนเข้าระบ f เฟซบุ๊กจากเครื่องที่เสียนะวันที่สิบแปด ทางที่สาวซุกบริจับโทรศัพท์เลยวันที่17 18นะพี่น้องเพราะว่าเดินทางมากับบริจับปอนใส่กระเป๋าแล้วก็แล้วเลยเนะาะวันที่18กนะแห้งบริจับเลยผัดนี่อันแจ้งเตือนว่าเข้าระบบเฟซบุ๊กนะสาวซุกก็เลยว่าเดินทางกลับลงไปท่าแขกเองพี่น้องพอดีถึกอันอาเพิ่นโทรมาเล่างานดอกง,งานแต่งของลูกสาวเพิ่นเนาะ ก็เลยว่าลงไปงานแต่งนำแล้วก็ไปนําโทรศัพท์เครื่องนั้นนําเนาะพอดีเสาซุกลงไปแล้วก็ให้เอ้เทพ,เพ่นมารัดอยู่คิวลักสามพี่น้องรักอยู่คิวลักสามแล้กวลก,ก็ไปคิวรถเมทีเสาซุกขึ้นอยู่ลักซี่บันไปถามมันเอาเบอร์โทรศัพท์ของโซเฟอร์รถเม์คันนั้นเนาะแล้วก็ถามเอาไปรถ่นนําพี่น,น,นอ้องปกติเดินทางสาวซุกก็ ชิถ่ายอันคลิปขึ้นรถเมฆถ่ายหน้ารถเมน์นะพี่น้องแปดแห้งครั้งนี้ค่ะแบบบล็อถ่ายเนาะมือนั้นกค่อนข้างแบบเหม่อยแน่ก็เลยว่ะบล็กถ่ายก็เลยถ่ายในถุงเครื่องที่ว่าเอาขึ้นรถพอนนั้นถ่ายไว้แล้วเข้ากับบจื่อป้ายรถเม์บลมีเบอร์รถเม์อย่างนะเข้ากันเลยไปถามอุทยวถามเอาน้ำอันผู้ที่เพิ่นขายตัวตัวรถเนาะ ไปแล้วเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้เพื่อนฟังว่าโทรศัพท์เขาบอเห็นในมือนั้นมือนี้เป็นจังไดเนาะเพื่อนกะเลยจดเบอร์แอดรถนั้นให้แล้วก็จดป้ายรถนั้นให้พี่น้องคือสาวซุกนะจื้อรถอยู่เป็นรถเมย์สองซันนะน่ะก็เบ้าให้เพื่อนฟังเพราะว่ามันกะผ่านไปหลายมือข้าเจ้ากะเพื่อโบจื้อคนแหละโชคดีแต่ว่ามีปีปีหรือว่าตัวรถเนาะที่ว่าเขาก่อนก่อนเขาขึ้นรถเขาต้องไปซื้อตัวตั๋ว แต่บันีีแล้วมันชิมีแบบสองใบติดกันแหละเวลาคนเก็บปีพฤศจิกเรึ่งหนึ่งเนาะแล้วก็เอาไว้เฮาเรึ่งหนึ่งมันกับชิมีวันที่ทเทาขึ้นรถในหันนะแต่ว่าบ่มีป้ายรถเนาะแล้วก็เอาตัวนั้นแหละไปยืนในเพิ่นเบิ่งว่าเฮาขึ้นรถประมาณวันทีนี้เฮาก็บ,บอกเพิ่นแล้วสาวซุกก็ได้อันเมื่อเมื่อพี่น้องเมื่อแล้วก็โทรอันประสานงานกับโชเฟอร์รถคนขับรถเมยเนาะ โทรไปหาเพื่อนว่าเล่าให้เพื่อนพังว่าโทรศัพท์เฮาเสียเด้อเขาอยากติดต่อมาถามว่าเห็นโทรศัพท์เขาตกเพียรนรถเมเบ่เนาะการเล่าให้เพื่อนพังประมาณนั้นเพื่อนกับบ่แน่ใจเพราะว่าเพื่อนเป็นคนขับรถแล้วก็มันมีแอดรถเพื่อนอีกต่างหากที่ว่าจัดกระเป๋าเก,ก็บกระเป๋าไว้เห็นนะแล้วเพื่อนก็ว่าสฉเดียวสิถามแอดลถให้เด้อเพื่อนว่าถ้ามียังไดแหละิติดต่อกลับมาหาสาวสุกอีกเนาะพี่น้อง นายสาวซุกก็ว่างโทรศัพท์ไปนอปนบานนึวางโทรศัพท์ไปแล้วกะคือโทรเมื่อนั้นโทรเป็นตอนเช้าพอโทรตอนเช้าแล้วกะประมาณตอนเที่ยงประมาณตอนเที่ยงแล้วเพื่อนก็นโทรมาว่าอันประมาณห้ามงแรงเลยให้เจ้ามาหาอยูุคิวรถดเด้อเพื่อนว่าเนาะคิวรหลดักซี่ห้ามงแรงเพื่อนว่าเพราะว่าเพื่อนกำลังเดินทางมานะพี่น้องฮอดห้ามงแรง แล้วทางเขาก็เตรียมตัวท่าเนาะแล้วก็น,นัดเอเทเอเทพว่ะพาเฮาไปเดอ้อไปคิวรถเมลักซี่อันโซเฟอร์รถเพิ่นติดต่อมาเพื่อนกันยังบ่ไดบบอกว่าเห็นโทรศัพท์เห็นอย่างไรเพื่อนว่าว่าให้มาประสานงานหรือว่ามาถามกับอันแอครถเพื่อนว่าเนาะประมาณนี้เพิ่นเพิ่นนั้นบอกนะนะไก่ชิฮอนหาโมงเขาก็เดินทางไปเนาะพี่น้องเดินทางไปแล้วก็พอดีรถเม์เพื่อน,นมาฮอดคนก็บกำลังแบบ กำลังเตรียมสิขึ้นรถดอีกอย่างคะนะโอ้ยสาดีเข้าไปทานพี่น้องเพื่อนก็นกําลังคายตัวคายอย่างเตรียมสุลมุนเลยแหละตอนนะพอดีไปฮอราสาวซุกกับฟ้าวเลยเนาะฟ้าวไปถามพี่คายตัวเพิ่นอันถามว่าอันอาอว่าเห็นอันซูฟเฟอร์รถอันที่เฮามาถามเมื่อน,นั้นเพิ่นมาแล้โบเน,ะนาะเพ่นไดยบอกน้องแน่ว่ะแล้วเพิ่นก็นบอกวอคนนี้เด้ออย่างไปถามเพิ่นเลยเพิ่นก็นบอกไปทีเนาะเฮาก็ไปถามซูเฟอร์รดซูเฟอร์ลถกะว่าอัน เดี๋ยวให้เจ้าไปเบิ่งน้ำแอ่นรถเดอร์เพื่อนว่าเนาะคือว่าเห็นโทรศพัพท์ยุ่เพื่อนว่านะเห็นโทรศพัพท์ยุ่แต่พู้ว่าเป็นของเจ้าบ่จะลงไปเบงเอาน้ำแอ่นรถิ่นว่าแล้วสาซุก้าย่างไปเบิ่งน้ำแอ่นรถพี่น้องแอ่นรถก็กำลังเลี้ยนเ่องแเม้นของแหละอขอเวลาเพื่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ส่วนเพื่อนนะลงมายืนอนยวนทางข้างรถบนมีคนพินาแลา้วก็มา มาเบิ่งโทรศัพท์เนาะคนจกออกมาแวบแบรกสาวซุกกะเึกะโทรศัพท์เฮาเหรววาอันนี้ฮะนะสาวซุกกะดีใจฮันละพี่น้องจกออกมาผัดเป็นโทรศัพท์ของเฮาฮันละที่แรกกะคิดกั้นใจอยู่ว่าจกออกมานี่มันสิแม,ม,ม่นของเฮาบ่หรือว่าบ่แม่นยานมันบ่แม่นของเฮาค่ะจนแบบหัวใจฮะนะหัวใจแบบกระวนกระวายแห้งตอนนั้นยานมันบ่แม่นของเฮาเนาะแล้วเพิ่นกะจกออกมา เครื่องนั้นนะ้าวซุกถอดเบอร์ออกพี่น้องบได้ใส่เบอร์ถ้าว่ายากษ์ลินแล้วมีแต่เสื่อม wi f ฟอีกจะเครื่องหนึ่งแลง้วบ้านนี้แอนดรอเพิ่นก็ว่าอันเก็บได้เพิ่นแล้วเนาะเก็บได้แล้วบบมีเบอร์บบม,บมีอย่างที่ต่อหาบบได้เพื่อนวาจะส่งคืนอยู่แต่ว่าเพื่อนนั้นลบข้อมูลอยัง,องเบิดเลยพี่น้องอเครื่องนั้นซาวซุกเอาเฟ e b o ๊ k ล็อกอินเข้าแล้วก็มี YouTube มีอันอีเมลมีแอดเซนตนะคะในเครื่องน,นั้นเลยเนาะแล้วก็มีฮูบฮูบที่ยันมู่คู่ถ่ายน้ำกันแล้วก็ส่งให้แล้วพี่นอ้องถือลบออกเบิรเนาะถือลบออกเบิรเลยแล้วก็เพื่อกะเอาโทรศัพท์นั้นมาให้เบิเ่งพี่น้องโทรศัพท์นั้นให้เบิ่งแม่นบ่อของเจ้าเนาะมาสำรวจเบิ่งก็คือถือลบเบิรเลย แต่บานนี้แหละเข้าไปเบิ่งในทางขยะเนาะัดเห็นหูบตัวเองเต็มอัญญะอยูอย่พี่น้องเลยก็เลยว่าฮืของเฮาแท้ๆแหละว่าเพราะว่าทีแรกมันถึงรลบข้อมูลไปเบิดนะ์นเนเฮาก็บพยายามเบิ่งว่าเป็นของเฮาแท้จะไม่เพื่นถามกลับมาว่าเอา้าใช้ลักฐาธน,นาแต่ที่จริงเขาซุกจือเวดหน่วยโทรศัพท์เลยจือทั้งอันเคสโทรศัพท์เลยแล้วมัน เพิ่นกะว่าถ้าแม่ของเจ้ากะเอาเลยเพิ่นเว้าเอาเอาคืนเลยเนาะสาวซุกกะขอน้ำเพิน่นคืนพีนนพน่น้องขอน้ำเพิ่นคืนแล้วสาวซุกกะได้อันตอบแทนน้ำใจเพื่อนเนาะให้เงินเพิ่นไปอันเล็กๆ,ๆน้อยกินน้ำกินไน้นะตอบแทนเพิ่นที่ว่าเพิ่นเก็บโทรศัพท์เฮาได้และส่งเฮาคืนนะตอนที่ว่าโทรศัพท์เสียสาวซุกกะโอ้ยกลุ้มใจขนาดพี่น้องกุ้มใจอันแบบ ยานแบบข้อมูลในหันมันเสียหายเนาะ Youtube อีกอย่างของเฮ้ากับอยู่ในหันเลย Facebook อีกอยู่ในหันมีอีเมลเฮาเมลลงสื่อเข้าใช้ใน Google เนาะอะ,อะบาอยางให้เพื่นแบบเพ็่ที่มันเสียหายนะก็ะเลยว่าเป็ตามกับคืนพี่น้องสุดท้ายกัได้เนาะที่แรกกักินบบได้นอนบรับคิดนักว่าสิได้โทรศพัพท์มาคืนบ่ mm hmm. นเรือาป็นไร๋สิเสียห่อ้องไดก กลก้าไปถามพี่น้องโบกล้าไปถามย้อนว่าเฮากับโบอยากไปปักปัมนะ้มไพฮนาแบบบางคนเพิ่นว่าไปถามย้อนว่าเฮาน่ะไปกล่าวหาเพิ่นซั้นจีโบสะซุสสบกบบได้กล่าวหาเนะเาะเฮาอยากไปถามเพราะว่าของเฮามันเสียอิลีเนาะาว่าเห็นกะอยากให้คืนาว่าบบเห็นแล้วกันแล้วเนาะพี่น้องในที่สุดไปนําแล้วกได้คืนตอนนั้นฮู้สึกแบบดีใจลโล่งอกพี่น้อง รูกอ,อกแพงในโทรศัพท์กลับคืนมาเนาะแบบอบอคิดว่ามันเสียเสียนะต้องใส่ในกระเป๋าเครื่องจังรใดก้ฝากให้พี่น้องเอซีเบิดทุกฐานเนาะทะวารเดินทางไปทางใดคงที่มีค่าอย่าไปใส่ในกระเป๋าเดินทางเนะพี่น้องสาวซุกกาส่าใจบอคิดว่ามันสีหายเนาะใส่ในกระเป๋ามันแบบ บาได้อยู่ในกระเป๋าน,นั้นเฮาโมโหว่ามันเป็นตกออกตอนใดฮ่นะาถ้าว่าพี่น้องเก็บซีจะเดินทางไปทางใดกะให้ระมัดระวังเนาะพี่น้องอย่าไปใส่ในกระเป๋าเดินทางมันตกเสียแล้วมันนําคืนยากเนะาะโมโหมันจะไปเสียมองใดฮห้และทางที่ดีแล้วเ,เก็บกบระตูเฮานี่แหละดีที่สุดเนาะพี่น้องบานนี้สาวซุกจะมีสติหลายขึ้นพี่น้องก็ได้เป็นบทเรียนว่าต้องรักษา ของดีดีเวลาเดินทางเนาะคือมือนั้นที่ว่าเดินทางมาเน่ะปกติสาวซุกเคยขึ้นแต่รถเมล์สั้นเดียวพี่น้องเลยอันนี้พัดขึ้นรถเมล์สองสั้นเนาะกระเป๋ากับวางอยู่ลุ่มคนแหละกระโบเห็นแล้วบ้านี้แหละของมันก็นไล่ปนกันทับกันอยู่แหละประมาณนั้นแต่เก่เาสาวซุกจะเอากระเป๋านะขึ้นไปใส่บนนั่งน้ำม,มือนั้นแหละ คนหันไล่หลายพี่น้องเลยเพราะว่ารถเมล์คันน้ำสีเดินทางลงปักเซภากใตเน,นากะกาสิมีฝรั่งแน่พิ่นขื่นรถเมล์พิ่นกปสิไปเที่ยวปากเซนะคนก็ถือว่าแน่นรถเลยบุมีบอลว่างของชั้นเทงิงให้แต่คนนั่งของก็เลยไว้ชั้นหลุดเลยพี่น้องกะประมาณนี้เลยพี่น้องเรื่องราวของสาวซุ่เราอยากให้มันเกิดเบาต้าก็คือกันเนาะเบาต้าก็เจอบเทีนราคาแพง อันมอเตอร์ไซค์เสียนะพี่น้องถือจรน,นันขเข้าไปลักในเฮือนะนะอันนั้นก็เป็นบทเรียนราคาแพงสิ้นใหญ่ไปอีกเนาะเออว่าไครก็แบบม,มีมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปพี่น้องเนาะเขาซุกเสียโทรศัพท์แต่ว่านำคืนได้ดีใจพี่น้องส่วนเบาตาโม่หเพิ่นสินนำคืนได้หรือบอกราะว่าหมูผู่ก,กันแซ่อ,ออกไปให้คนรู้คนเห็นว่าเห็นแหละ บอกบอกแสนะพี่น้องประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่นี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวซุกหน่อยเด้อสบายดีบ๊าย